นั่งคุกเข่าพนมมือครับ
การจากไป ของคุณโยมพ่อใหญ่เพ็งนำเชียงเครือ ผู้เป็น ครูของอาตมาด้วยอีกหนึ่งท่าน
ก็มาถึง
ที่จากไป
ครับ
ขอแสดงความเสียใจกับโยมแม่แช่มและบุตร ที่มีบุตรญาติพี่น้อง ที่มาร่วมกันในวันนี้เพื่อส่งร่าง อันไร้วิญญาณของท่าน อาตมาภาพ ในนามเป็นศิษย์อีกหนึ่งคน ที่รับ ในโยมพ่อใหญ่นั้นเป็นคุณครูคนหนึ่ง การจากไปมันเป็นธรรมดาเนาะแต่การจากไปแบบนี้ถือว่าเป็นการดีนะแม้แต่ โยมพ่อใหญ่นั้นไม่เจ็บไม่ปวดเหมือนทุกครั้งที่เคยไปเยี่ยม นะเป็นสิ่งที่ดีแล้วแต่การจากไปในครั้งนี้ก็ทำให้หลายคนหลายท่านนั้นก็ยัง อด อดไม่ได้เนาะโยมพ่อใหญ่เนาะ ก็
ไปบวชเน่นแล้วก็
เป็นเรื่องธรรมดาเนาะมัน
ไปงานอีกได้
ทำใจลำบากนะ
ง านยังล่ะ
แม่เพิ่งเสีย
งาน
เนาะ
ทำบุญบวชเมื่อวานใส่บาตร
ทำบุญแล้วกัน ก็
บักจิตตั้งแต่
มันเป็น
ได้ไปมันลื่นนี่ไป
การจากไปแบบเออถาวรนะ
ตัวแต่ตีห้า
จากไปในครั้งนี้ นะบัดนี้ จะได้แสดงพระธรรมเทศนา
บวชงานได้ว่า
พรรณนาสติธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระชินสีห์สัมมาสัมพุทธเจ้า
ได้หัวใจ ตายกับศพหนึ่งเลย
ในงานฌาปนกิจเพื่อสนองศรัทธาเพิ่มพูนกุศลบุญราศี
บวชว่า หมู่หลาน
ประดับสติปัญญาบารมีของท่านเจ้าภาพ พร้อมทั้งสาธุชนผู้มาร่วมงานในวันนี้
อีกสามอีกสาม ถือถือ ถือผ้านะครับเอาไว้ในมือ พอพร้อมยังอย่างน้อยยังอีกสองคน อยู่ด้านหลังนะครับยังทางด้านหลัง ถืออุ้มผ้าไว้ในมือ นะครับเราจะวางผ้าอย่างเดียวปัจจัยถือไว้ก่อนนะจ๊ะเดี๋ยว เออ คนยังไม่ครบ ชุดที่สามมาได้เลยนะครับชุดที่สามอยู่ด้านหลัง พร้อมแล้วว่าตามผมนะครับนามรูปังอนิจจัง นามรูปังทุกขัง นามรูปังอนัตตาวางผ้าลงที่หน้าพระคุณเจ้านะครับต่อถือวางปัจจัยลงยกมือสาธุพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เป็นอันว่าเสร็จพิธีทางเจ้าภาพขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่ เป็นเจ้าภาพนะครับทอดผ้าในศาลาธรรมนามรูปังอนิจจัง นามรูปังทุกขัง นามรูปังอนัตตาวางผ้าลงนะครับ ถือปัจจัยไว้ก่อนนะครับ ถือปัจจัยไว้ก่อนพนมมือ น
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิโรธันติเตสังอุปสมโมสุโข
วางปัจจัยลงยกมือสาธุเป็นอันว่าเสร็จพิธีในชุดที่สามนะครับ ของทางเจ้าภาพของทางด้านทางด้านโน้นยังไม่พร้อมนะครับชุดที่ห้าเชิญ ติดตามมาเลยนะครับ เรียบร้อยยังคุณลุงขา เรียบร้อยเนาะพร้อมแล้วว่าตามผมนะครับนามรูปังอนิจจัง นามรูปังทุกขัง นามรูปังอนัตตาวางผ้าไตรลง วางผ้าไตรลง ปัจจัยถือไว้ก่อนปัจจัยถือไว้ก่อน ดอกไม้จันทร์ก็ไม่ต้องวางก็ได้นะครับ
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิโรธันติเตสังอุปสมโมสุโข
สาธุวางปัจจัยลงยกมือสาธุอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เป็นอันเสร็จพิธีการทอดผ้าชุดที่สี่ต่อไปชุดที่ห้า นามรูปังอนัตตา วางผ้าลงนะครับวางผ้าลงถือปัจจัยเอาไว้ก่อน ปัจจัยถือไปทางด้านหลัง เอ่ออุ้มผ้าไว้ในมือ อีกคนหนึ่ง พร้อมแล้วว่าตามผมนะครับนามรูปังอนิจจัง นามรูปังทุกขัง นามรูปังอนัตตาวางผ้าลงนะครับ วางผ้าลงปัจจัยถือไว้ก่อน ถือเอาไว้ก่อนพนมมือขึ้น
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิโรธันติเตสังอุปสมโมสุโข
สาธุวางปัจจัยลงยกมือสาธุอีกครั้งหนึ่งก็เป็นอันเสร็จพิธี เป็นมนุษย์เป็นได้เพราะใจสูง เหมือนหนึ่งยูงมีดีที่แววขน ถ้าใจต่ำเป็นได้แค่เพียงคน ย่อมเสียทีที่ตนได้เกิดมา ใจสะอาดใจสว่างใจสงบ ถ้ามีครบควรเรียกมนุษย์สา เพราะพูดถูกทำถูกทุกเวลา เปรมปรีดาคืนวันสุขสันต์จริง ใจสกปรกมืดมัวสำหรับพิธีบำเพ็ญกุศล
เออเจ๊ใหญ่ไหม
ให้กับคุณพ่ออาจารย์เพ็งนันเพ็งเครือในศาลาธรรมสังเวชก็เสร็จสิ้นลงนะครับ ลำดับต่อมาจะเป็นการบำเพ็ญกุศล ด้านหน้าฌาปนสถานนะครับ ซึ่งก็มีพิธีการ บำเพ็ญกุศลต่างๆดังนี้นะครับ ลำดับแรก จะเชิญผู้ขึ้นทอดผ้า บังสุกุล บนฌาปนสถานนะครับ ต่อมานำประวัติผู้วายชน มาเรียนให้ผู้มาร่วมงานได้ทราบพอสังเกต ต่อจากนั้นยืนไว้อาลัยให้กับผู้วายชนหมู่บ้านนะครับ กองทุนแรกนะครับมอบเงินจากกองทุน ฌาปนกิจสงเคราะห์บ้านมาบสมอหมู่สิบสี่ บ้านเขาน้อยหมู่สิบเจ็ดตำบลท่าโรงอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์ เรียนเชิญคุณบุญรอดคำไพประธานกองทุนเป็นผู้มอบครับ เชิญนางอุบลแจ้งพงศรีบุตรหญิงผู้วายชนเป็นผู้รับ ครับครับขอบคุณคุณบุญรอดคำไพอย่างสูงนะครับ ต่อมาครับมอบเงิน กองทุนฌาปนกิจสงเคราะห์ผู้สูงอายุบ้านมาบสมอครับเรียนเชิญคุณวิโรจน์ว่องทวีเจริญพร กรรมการกองทุนเป็นผู้มอบครับ
นั่น
เชิญคุณวรัญญายงเปลี่ยน บุตรหญิงคนแรกผู้วายชนเป็นผู้รับ
เออนั่งไหนเถอะ นั่งไหนบ่ได้เข้าฉากแล้ว
ครับขอบคุณคุณ นิโรธว่องทวีเจริญพรนะครับ มอบเงินของทุนที่สามนะครับมอบเงินสวัสดิการจากกองทุนเงินล้าน เงินหนึ่งล้านบาทบ้านมาบสมอนะครับเรียนเชิญคุณธนาพรวิเศษชัยประธานกองทุน เป็นผู้มอบครับ เชิญคุณอุดมนางเชียงเกลือบุตรชายผู้วายชนผู้รับ คุณ บนฌาปนสถานนะครับทางเจ้าภาพได้จัดให้มีการทอดผ้า ไตรบังสุกุลและผ้าไตรมหาบังสุกุลนะครับ โดยจัดให้มีการทอดผ้าไตรบังสุกุลทั้งหมด หกชุดด้วยกันนะครับขึ้นชุดละสองท่านนะครับ และเป็นผ้าไตรมหาบังสุกุล หนึ่งชุดขึ้นทอดหนึ่งท่านนะครับ ครับขอเรียนเชิญชุดแรกนะครับเรียนเชิญ คุณคำพลจันทิทักษ์ อดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านมาบสมอ หมู่สิบสี่ตำบลท่าโรงอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์ เรียนเชิญคุณบุญร่วมนางเชียงเครืออสมบ้านเชียงเครือ อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ ขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุล บนฌาปนสถานครับ ขอนิมนต์พระคุณเจ้าวัดมาบสมอหนึ่งรูป วัดโคกสำราญหนึ่งรูปพิจารณา ผ้าไตรบังสุกุลบนฌาปนสถานครับ บังสุกุลที่สองครับสองท่านเรียนเชิญ ผู้ช่วยสำรวยบุญรอด ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านมาบสมอหมู่สิบสี่ตำบลท่าโรงอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์ เรียนเชิญคุณสมหมายพรทิพย์ ประธานอสมบ้านเชียงเครือตำบลเชียงเครืออำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ ขอเชิญครับ ขอนิมนต์พระคุณเจ้าวัดใหม่โคกเจริญหนึ่งรูป วัดกุตาบ้องหนึ่งรูปพิจารณาผ้าไตรบังสุกุล บนฌาปนสถานครับ
<laughs> อ่า อันนี้เอาเก็บ
บอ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 ต้อง เดี๋ยวจะเด่น
เอ้
เดี๋ยวจะเด่นเกิน
ยนะ
ว้าวสาธุ อด
อืม
อด
ทางเจ้าภาพขอขอบคุณผู้ช่วยสำรวยบุญรอด
ผู้ช่วยเขาต้องการทำ
คุณสมหมายก่อนทิพย์เป็นอย่างสูงครับ
มีส่วนร่วม
ชุดที่สามครับเรียนเชิญผอ.พิมพาศรีชามก ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านมาบสมอสามัคคี
ก็อยากมีส่วน
หมู่ที่สิบสี่ตำบลท่าโรงอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์
บริการ
เรียนเชิญคุณปิยวัฒน์นันเชียงเครือ ลูกพี่ลูกน้องผู้วายชนขึ้นทอดผ้าไตรบางสกุล บนฌาปนสถานครับ
กลุ่มหนึ่ง ใส่บัวค่ะคุณครูผอไม่ใช่คุณครู ครับขอบคุณค่ะ
กราบนิมนต์พระคุณเจ้าวัดใหม่โคกเจริญหนึ่งรูป
แงะงวกอันเดียวกัน แงะกับงวกอันเดียวกัน
เอาจอบ่มาบ่ บ่เห็น
นี่ก็
ฮะ เอาไปอักหยังนะคุณ
แอบ
โอ้ ว่ามันนกผีเสียง
แอบกล้อง
เอาอยากว่านกผีเสียง เอาจากว่านกผีเสียง
อ้าว
มันดีไหม
ทางเจ้าภาพขอขอบคุณท่านผอ.พิมพาศรีจามก คุณปิยวัฒน์นันเชียงเครือเป็นอย่างสูงครับ ชุดที่สี่ครับเรียนเชิญ คุณพ่อมันกมลอิน เกี่ยวเนื่องเป็นดองกับผู้วายชน เรียนเชิญคุณพ่อคำพีนันเชียงเครือ ลูกพี่ลูกน้องผู้วายชน ขึ้นทอดผ้าไตรบางสกุล บนฌาปนสถานครับ กราบนิมนต์พระคุณเจ้าวัดโคกสำราญหนึ่งรูป วัดกุฎาบ้องหนึ่งรูป พิจารณาผ้าไตรบางสกุลบนฌาปนสถานครับ ทางภาพขอขอบคุณ คุณพ่อหมั่นกมลยินคุณพ่อคำพีนันจึงเกลือเป็นอย่างสูงนะครับ ของผู้วายชนนะครับ
ตั้งแต่ก่อนนู้น
ครับต่อไปเป็นการทอดผ้าบางสกุลชุดที่หก
แนะนำตั้งแต่เริ่มแรก
นะครับ เรียนเชิญรองประธานในพิธีประชุมเพลิงท่านที่หนึ่งนะครับ ท่านสทเหมแก้วเกิด สมาชิกสภาเทศบาลเมืองวิเชียรบุรีตำบลท่าโรงอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์ เรียนเชิญท่านผู้ใหญ่พยงวิเศษชัยผู้ใหญ่บ้านมาบสมอ หมู่ที่สี่ตำบลท่าโรงอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์ขึ้นทอดผ้าไตรบางสกุลบนฌาปนสถานครับขอเรียนเชิญ
งวกให้ตรงตรงนี้ก็ได้ค่ะ เออ เข้ามาฮอดหน้าแล้วค่อย ทำความเคารพ
ปฏิกา บรรจงอภัทโร เจ้าวาดวัดใหม่โคกเจริญ
สาธุ หมดยังอันนี้ หมดแค่นี้เหรอ หมดยังหมดแล้วมีแค่นี้โอเค ไม่เป็นไรถ้าหมดแล้วแล้วไป ถ้ายังไม่หมดจะได้จับ แต่ก็จับแค่นี้อย่างนี้
แดดไหมแดดไหมมาทางนี้ไหมยังไงแดดไหม พ่อแม่ก็แก่เฒ่าจำจากเจ้าไม่อยู่นาน จะพบจะพ้องผ่านเพียงเสี้ยววานของคืนวัน ใจจริงไม่อยากจากเพราะยังอยากเห็นลูกหลาน แต่ชีพมิทนทานย่อมร้าวรานสลายไป ขอเถิดถ้าสงสารอย่ากล่าวขานให้ช้ำใจ คนแก่และแลวัยคิดเผลอไผไม่แน่นอน ชีวประวัติโดยย่อพอสังเขปของ คุณพ่ออาจารย์เพ็งนานเชียงเครือผู้วายชน คุณพ่อ เพ็งนามสกุลนันเชียงเครือ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ มีภูมิลำเนาเกิดอยู่ที่บ้านเชียงเครือ ตำบลเชียงเครือ อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์ เป็นบุตรชายคนโตของคุณพ่อโสม คุณแม่หมิ่ง นันเชียงเครือ มีพี่น้องร่วมสายโลหิตด้วยกันทั้งหมดแปดคนดังนี้ หนึ่ง คุณพ่อเพ็งนันเชียงเครือ ผู้วายชนอยู่ขณะนี้ สอง คุณแม่พันธ์นันเชียงเครือ เสียชีวิตแล้ว สาม คุณพ่อจันทร์นันเชียงเครือ มีชีวิตอยู่ สี่ คุณแม่ปันนันเชียงเครือ เสียชีวิตแล้ว ห้า คุณแม่สินนันเชียงเครือ มีชีวิตอยู่ หก คุณแม่ติ่งนันเชียงเครือ เสียชีวิตแล้ว เจ็ด คุณพ่อทองสาร นันเชียงเครือ เสียชีวิตแล้ว แปด คุณแม่แดง นันเชียงเครือ มีชีวิตอยู่ ชีวิตในวัยเด็กของคุณพ่ออาจารย์เพ็ง พอมีอายุได้เจ็ดขวบ ก็ได้เข้ารับการศึกษา จากโรงเรียนบ้านเชียงเครือ เรียนจบชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ซึ่งเป็นชั้นประถมสูงสุดในสมัยนั้น ต่อมาเมื่อมีอายุครบบวช ประมาณปีพศสองพันห้าร้อย คุณพ่ออาจารย์เพ็ง ก็ได้เข้ารับการบรรพชาอุปสมบท บวชเป็นพระภิกษุในบวรพุทธศาสนา อยู่ในเพศบรรพชิตใต้ร่มผ้ากาสาวพัสตร์ ได้นานถึงแปดพรรษา มีความรอบรู้แตกฉานในพระธรรมวินัย ของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า และต่อมาคุณพ่ออาจารย์เพ็ง ก็ได้ลาสิกขาจึงมาสู่โลกภายนอกเป็นพระหัตถ์เช่นเดิม ก็ด้วยท่านบวชนานเป็นผู้คงแก่เรียน มีความความรู้รอบรู้แตกฉาน ในพระธรรมวินัย จึงมีผู้คนเรียกท่านว่า อาจารย์เพ็ง ผมเองก็เรียกเช่นเดียวกัน ประมาณปีพศสองพันห้าร้อยแปด คุณพ่ออาจารย์เพ็ง ได้เข้าสมรสกับคุณแม่แช่ม สิงห์จันทร์ สมรสกันที่บ้านเชียงเครือนั่นเอง โดยมีบุตรธิดาด้วยกันทั้งหมดหกคนดังนี้ หนึ่งนายเทพนมนางเชียงเครือ สองนายอุดมนางเชียงเครือ สามนางอุบลแจ้งพงศรี สี่นางรงพรแม็กเกร นางรงพรแม็กเกร มีสามีเป็นชาวต่างชาติ อยู่ประเทศออสเตรเลีย ไม่สามารถมาร่วมงานฌาปนกิจศพของคุณพ่อได้ เนื่องจากใบพาสปอร์ตหรือหนังสือเดินทางขาดนะครับ ห้านางเกสรกมลอินทร์ หกนางวรัญญายงเปี่ยม คุณพ่ออาจารย์เพ็ง ได้ใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวที่บ้านเชียงเครือได้ระยะหนึ่ง ต่อมาประมาณปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง คุณพ่ออาจารย์เพ็ง ก็ได้นำครอบครัวย้ายออกจากบ้านเชียงเครือจังหวัดกาฬสินธุ์ โดยเข้ามาอยู่ที่บ้านมาบสมอหมู่ที่สิบสี่ตำบลท่าโรงอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์ แล้วก็อยู่ที่บ้านมาบสมอแห่งนี้มาโดยตลอด สำหรับการประกอบสัมมาอาชีพของพ่ออาจารย์เพ็ง โดยหลักก็คืออาชีพทางการเกษตร คือการทำนาข้าวนั่นเอง ด้วยความวิริยะอุตสาหะขยันหมั่นเพียรมีมานะอดทน จนทุกวันนี้ครอบครัวของพ่ออาจารย์เพ็งและลูกๆต่างก็มีฐานะที่มั่นคงถาวร ส่วนอุปนิสัยคุณพ่ออาจารย์เพ็งท่านเป็นคนเรียบง่าย เป็นคนชอบเป็นคนพูดน้อย เป็นผู้ที่มีคุณธรรมสูง ชอบและพอใจในการทำบุญ สมัยที่ท่านมีสุขภาพแข็งแรง ทุกๆวันพระ หรือเมื่อทุกครั้งที่ทางวัดจัดงานบุญ คุณพ่ออาจารย์เพ็ง ท่านจะมาเป็นผู้นำในการทำบุญ หรือที่เราเรียกกันว่าทายกนั่นเอง ในช่วงฤดูเข้าพรรษาคุณพ่ออาจารย์เพ็งจะเป็นผู้นำพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านมาบสมอ ถืออุโบสถศีล เข้าวัดฟังธรรมทุกวันพระตลอดทั้งสามเดือนไตรมาส คุณพ่ออาจารย์เพ็งมีโรคประจำตัวคือโรคความดันโลหิตสูง ประมาณ ห้าหก ปีที่ผ่านมา คุณพ่ออาจารย์เพ็งเริ่มมีสุขภาพไม่แข็งแรง ส่วนหนึ่งก็น่าจะเกี่ยวกับการตากตำทำงานหนักเมื่อสมัยท่านยังหนุ่ม ก่อนหน้านี้ประมาณแปดเดือน คุณพ่ออาจารย์เพ็ง ได้มีอาการแขนขาอ่อนแรง และต่อมาก็มีอาการหนัก จนช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ในเวลาประมาณหกโมงเช้าของวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคม พฤศจิกายนที่ผ่านมา ลูกสาวคือนางอุบล ได้นำอาหารมาให้ท่านทาน เป็นอาหารชนิดเหลว โดยให้ทางสายยางผ่านลำคอ ท่านก็รับอาหารได้ตามปกติ เวลาผ่านไปประมาณหนึ่งชั่วโมง นางอุบลลูกสาวเดินผ่าน เห็นคุณพ่อนอนนิ่งเงียบ ผิดปกติจึงเข้าไปดู จับตามตัวตามมือก็ยังอุ่นๆอยู่ แต่พอไปจับที่ชีพจรชีพจร ปรากฏว่าชีพจรของพ่อไม่เต้นก็ตกใจ รีบบอกญาติๆและเรียกรถกู้ชีพอบตให้มาช่วย พอเจ้าหน้าที่มาถึง ได้ตรวจอาการโดยละเอียดแล้ว เจ้าหน้าที่ได้บอกกับญาติว่า คุณพ่ออาจารย์เพ็ง ได้เสียชีวิตลงแล้วด้วยอาการสงบนะครับ รวมสิริอายุของท่านได้ แปดสิบหก ปีกับอีก สิบเอ็ด เดือน เพื่อร่วมกันไว้อาลัยต่อการเสียชีวิต ต่อการจากไปอย่างไม่มีวันได้กลับมาพบหน้ากันอีก เป็นการจากไปอย่างถาวร ของพ่ออาจารย์เพ็งนันเชียงเครือ ซึ่งจะเหลือทิ้งไว้ก็เพียงแต่บุญกุศลคุณงามความดี ที่คุณพ่ออาจารย์เพ็งนันเชียงเครือ ได้สร้างได้ทำไว้ และเพื่อร่วมกันส่งดวงวิญญาณของท่าน ให้ไปยังแดนสุขาวดีบนสวงสวรรค์ณโอกาสต่อไปนี้ ขอเรียนเชิญทุกท่านยืนขึ้นสงบนิ่งเป็นเวลาหนึ่งนาทีเรียนเชิญครับ ท่านผอ.พิมพานชาวกับเชิญ
ถ่ายรูป
มอบพระลง สามตัวเนาะ
ถ่ายรูป
ครับ ขอบคุณอนุโมทนาบุญกับคณะเจ้าภาพทั้งแม่พ่อเมียผัวทุกตัวตน ทั้งลูกสวยรวยทรัพย์คนนับหน้า จำต้องลาเรานี้หนีไม่พ้น มาเยี่ยมโลกเพียงผู้สู้ทุกทน แล้วกลับหนทางเก่าสู่เผาไฟ ครับโอกาสต่อไปนี้ ขอกราบเรียนเชิญ ท่านประธานในพิธีประชุมเพลิง ท่านนายกสุรัตน์ อานพงศ์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าโรง อำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์ ให้เกียรติขึ้นทอดผ้าไตรมหาบังสุกุล บนฌาปนสถานพร้อมเป็นประธานประชุมเพลิงขอกราบเรียนเชิญครับ ขอกราบอาราธนา นิมนต์พระเดชพระคุณท่านพระครูผาสุก พระเจ้าสุนทร เจ้าวาด กายาจาจังหวัด วิสัย จะซ่อนตัวกลางป่าเขาลำเนาไพรณถิ่นใดสงสารจึงไม่มี ถึงมีฤทธิ์พิสัยสามารถ
สนนะครับ เก็บทางด้านโน้นก่อนนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวขอทำพิธีอีกสักแป๊บหนึ่งครับเอาไว้ชุดตรงนี้ สามเณร
ทางบ้านเฮามาอยู่หลายเด้เนาะ อืม แค่ลูกแค่หลานเองบ่
สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัส